สวัสดีครับผม <laughs> เจอกันอีกแล้วนะฮะใน EP นี้นะครับหรือในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้นะเราจะมาสอนในเรื่องของตัวโน้ตในบรรทัด 5 เส้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราเอาตัวโน้ตที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเราลองเอามาใส่ในบรรทัด 5 เส้นดูซิว่ามันจะเป็นเสียงอะไรได้บ้าง นะครับและองค์ประกอบของบรรทัด 5 เส้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เขาเรียกว่า บรรทัด 5 เส้น นะครับบรรทัด 5 เส้นเนาะ เขาก็จะ มีทั้งหมด 5 เส้นที่เห็นอยู่เลยเนาะนะครับโดยนับเส้นล่างสุดลูกเป็นเส้นที่1นะครับ1 2 3 4แล้วก็5นะครับ และก็มี4ช่องครับ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4 5เส้น4ช่องนะครับและจะมีเส้นน้อยนะครับเส้นน้อยคือตรงนี้ลูกซูมไปนะ เส้นน้อย เส้นน้อยนะครับ เส้นน้อยจะอยู่ข้างล่างอยู่หรืออยู่ข้างบนก็ได้นะครับข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้สมมติ ข้างบน นะครับจะมีกี่เส้นก็ได้ลูกแล้วแต่ ผู้เขียนจะเขียน นะครับนี่เขาเรียกว่าเส้นน้อยลูกนะ ทำให้ ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า นะครับ เส้นน้อยและอีกอย่างนะครับคือการเขียนโน้ตลงในบรรทัดเส้นเนาะนะครับจะเขียนได้2แบบนะครับจะเขียนได้2แบบคือ แบบทับเส้น ทับเส้นไปเลย ตัวไหนก็ได้นะครับ คาเบ็ดก็ได้หรือจะเป็นตัวกลม ก็ได้นะครับนี่คือการเขียนแบบทับเส้นทับเส้นน้อยก็ได้ นะครับทับเส้นน้อยก็ได้ นะครับแล้วแต่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเขียนในช่อง นะครับในช่อง นี่คือในช่อง เรียนดูดีนะครับ ในช่อง ในช่อง เส้นน้อยในช่อง ในช่องนะครับ ในช่อง และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือกุญแจประจำหลักนะครับ กุญแจประจำหลักนะครับ ตรงนี้จะสำคัญมากๆนะครับ กุญแจประจำหลักนะครับ ใช้อยู่2อย่างนะตอนนี้นะครับ ก็คือกุญแจอะไรครับ กุญแจซอน แบบนี้ แล้วก็กุญแจฟา แบบนี้นะครับ นี่คือกุญแจซอน นี่คือกุญแจฟา ทีนี้ครูจะมาสอนพวกเราเขียนกุญแจซอนและกุญแจฟากันเบื้องต้นก่อนนะครับ ดูกุญแจซอนครับ หัวกุญแจซอนตรงนี้เห็นหัวไหมครับ หัวตรงนี้เห็นไหมครับ หัวจะทับเส้นที่2นะครับ แบบนี้นะครับ ดูช้าๆลูกปั๊บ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 ขึ้นไปลงมา ต่อกุญแจฟา หัวกุญแจฟาจะทับเส้นที่4นะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เหมือนเลข1ไทยครับง่ายๆ เป็นต้น แต่วันนี้เราจะมาเรียนแค่กุญแจซอน นะครับ กุญแจซอนก่อนนะ ลบกุญแจฟาทิ้งปั๊บลบไปเลยนะครับ เราจะเรียนกันแค่กุญแจซอน เดี๋ยวเราจะเอาตัวโน้ตมาใส่ในบรรทัดเส้นนะครับ นักเรียนจำไว้ครับ ทุกครั้งที่จะเขียนตัวโน้ต เราต้องเขียนกุญแจประจำหลักให้เขาก่อนนะครับ เราเขียนกุญแจซอนนะ เราเรียนกุญแจซอนนะครับ นะครับกุญแจซอนอย่างนี้เนาะ สมมุติว่ามันสวยนะครับ <laughs> กุญแจซอนนะครับ กุญแจซอน จะมีโน้ตดังนี้ลูก เส้นน้อยก่อนเลยนะครับ เส้นน้อย ทับเส้นน้อย ใต้เส้นที่1ทับเส้นที่1อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวโน้ตตัวแรกมันคือโดลูก ตัว2เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็โด นะครับ นักเรียนเห็นโดไหมลูก มีโดต่ำกับโดเลยครับ นี่ก็โด นี่ก็โด นะครับ ที่ครูบอกไว้ว่า <coughs> ออกเตฟคืออะไรเนี่ยครับ โดนี้คือออกเตฟ นี่คืออีกหนึ่งออกเตฟของตัวโด นะครับ เนาะ ลบก่อน เขียนทิ้งไปนะครับ นักเรียนดูนะครับ นี่คือตัวโด ตัวเร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็โด นะครับ ตัวโดของกุญแจซอนจะอยู่ตรงเส้นน้อยครับ นี่ นะครับอยู่ตรงเส้นน้อยนะครับจะทับเส้นน้อยอยู่นะลูกเนาะ หลักการจำนะครับจำยังไง นักเรียนดูกุญแจซอน หัวมันอยู่ทับเส้นที่2ถูกต้องไหมครับและมันชื่อว่าอะไร กุญแจซอนเพราะฉะนั้นโน้ตนะครับโน้ต ที่ทับเส้นที่2ก็คือตัวอะไรครับก็คือตัวซอนนั่นเอง นะครับเขาจึงเรียกว่ากุญแจซอนไง ในการ อ่านหรือเขียนโน้ต ลงในบรรทัด5เส้นนะครับจะต้องมี1กุญแจซอน หรือกุญแจฟาก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ต้องมีกุญแจประจำหลักเสมอนะครับและไล่ไปอันนี้ครูสอนกุญแจซอนนะครับเพราะส่วนใหญ่ใช้กุญแจซอนเนาะ แล้วก็ใช้สีดำ หน่อยนะครับเป็นเส้นน้อย สีแดงแล้วกัน อ้าวเฮ้ยไม่เป็นสีนี้อ่ะ ไล่ก่อน สีแดงนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ทีแล้วก็โด นะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด ครูอยากให้นักเรียนจำตรงนี้ครับ จำไว้เลยว่าไอ้ตัวลาเนี่ย สมมติไอ้ตัวลาเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวลาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของบรรทัด5เส้น มันอยู่ช่องที่2ใช่ไหมครับ ช่องที่2ใช่ไหมหรือตัวมีเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของบรรทัด5เส้นนะครับอยู่เส้นที่1ใช่ไหม ทับเส้นที่1อยู่ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนักเรียนลองจำดูจำสัก2-3ตัวแล้วก็ไล่เอาก็ได้แต่สิ่งสำคัญที่เรียนต้องได้ขึ้นใจคือต้องไล่โน้ตได้ ไล่โน้ตยังไงนะครับไล่โน้ตยังไง โดเร มีฟา ซอนลาที แล้วก็โด นักเรียนต้องไล่ได้นะครับไล่ไป ไล่ไปแล้วก็อะไรครับ ไล่กลับให้ได้ โดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดท่องให้คล่อง นะครับถ้านักเรียน ท่องไปทางนี้ นั่นเพิ่งถ้านักเรียนท่องไปทางนี้ นะครับหมายความว่ามันไล่ขึ้น โน้ตมันจะไล่ขึ้นถ้าเรียนท่องย้อนกลับมาโดทีลา ฟาโดทีลาซอนฟามีเรโดมันจะไล่ลง โน้ตจะไล่ลงมานะครับ ลองจำนะเรียกลองจำดูนะครับ วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน จบไปแล้วนะครับสำหรับโน้ตในบรรทัด 5 เส้นนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมีเด็กที่เข้าใจแล้วก็เด็กที่ไม่เข้าใจเนาะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยครูเนี่ยอยากให้คนที่ไม่เข้าใจนะครับ ลองไปทบทวนตั้งแต่ EP แรกเลย จนถึง EP นี้นะครับ ลองทบทวนดูว่าเราจำไม่ได้ตรงไหน เราไม่เข้าใจตรงไหน แล้วก็ไปทบทวนดู ส่วนคนที่เข้าใจแล้วนะครับ ก็ลองทำดูลองเขียนแล้วก็ลองทำดูนะครับครูเชื่อว่าถ้าพวกเธอมีความตั้งใจ แล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็อยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> เจอกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรต้องคอยติดตามกันดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายแจ๊สชาวล็อกชาวล็อก